ยินดีต้อนรับสู่ MotorMind ที่ซึ่งความหลงใหลในรถยนต์ของคุณมาพบกับความมุ่งมั่นของเราในการนำเสนอข่าวสารและข้อมูลล่าสุด ที่น่าตื่นเต้นจากโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ถูกคาดหวังมากที่สุดของปีนั่นคือ Toyota Fortuner Hybrid ปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตธรรมดาแต่เป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตสำหรับชื่อ รุ่นที่ครองตลาดในเอเชียแอฟริกาตะวันออกกลาง และอีกหลายภูมิภาคมานานกว่าทศวรรษ Fortuner คือสัญลักษณ์ของพลังความทนทานและสมรรถนะลุยทุกเส้นทางแต่คราวนี้ Toyota ได้ผสมผสานทั้งหมดเข้ากับเทคโนโลยีไฮบริดเพื่อให้ได้ทั้งความประหยัดพลังงาน สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น และการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความแกร่งที่ทำให้ Fortuner กลายเป็นตำนาน Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก มาถึงในยุคที่ความต้องการรถกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วผู้คนต้องการ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ ที่มีบุคลิกโดดเด่นบนถนนแต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องการให้ฉลาดขึ้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น โตโยต้าอ่านเกมนี้ขาดและมอบสิ่งที่เชื่อมต่อระหว่างความดั้งเดิม และนวัตกรรมให้เราการออกแบบภายนอกดึงดูดสายตาทันทีด้วยเส้นสายที่คมชัดขึ้นสัดส่วนที่ดุดันขึ้น และด้านหน้าที่ให้ความรู้สึกทั้งล้ำสมัย และยังคงเอกลักษณ์ของ Fortuner กระจังหน้าถูกออกแบบให้เชื่อมเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเพรียวพร้อมละวะ ดลายไฟ ดี อาร์ แอล แบบใหม่ที่โดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืนกันชนหน้าดีไซน์หนาขึ้น เพื่อการไหลเวียนอากาศที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่สวยงามแต่ช่วยปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ด้วย มองด้านข้าง Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก มีสไตล์ที่แข็งแรงมากขึ้นด้วยซุ้มล้อที่ขยายออกและล้ออลลอยลวดลายใหม่ ขนาดสูงสุดถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปเส้นหลังคาปรับใหม่เล็กน้อยเพื่อการไหลของอากาศที่ดีขึ้น และทัศนวิสัยด้านหลังที่ชัดขึ้น สัญลักษณ์ไฮบริดติดอย่างสุภาพแต่ชัดเจนที่ด้านข้างเพื่อบอกให้รู้ว่านี่ไม่ใช่ Fortuner ธรรมดาด้านหลังเพิ่มความทันสมัยด้วยไฟท้ายเลดเชื่อมด้วยเส้นไฟ light bar และสปอยเลอร์ยาวขึ้นเล็กน้อย เพื่อช่วยเรื่องความเสถียรเมื่อใช้ความเร็วสูงวิศวกรของโตโยต้าใส่ใจในรายละเอียดเพื่อลดแรงต้านลม โดยไม่เสียเอกลักษณ์ความใหญ่และบึกบึนของ เอส ยู วี รุ่นนี้ เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะรู้ทันทีว่า นี่คือก้าวกระโดดด้านความพรีเมียมวัสดุภายในถูกยกระดับด้วยพื้นผิวสัมผัสนุ่มตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียมขัดมัน และมีตัวเลือกตกแต่งลายไม้เบาะนั่งออกแบบใหม่ เพื่อรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิมเหมาะกับการเดินทางไกล พร้อมพนักพิง หลังปรับปรุงให้รองรับส่วนเอวรุ่นไฮบริดมาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่แบบประหยัดพลังงานควบคู่กับความเร็วและรอบเครื่องยนต์ ทำให้คุณเห็นการทำงานของระบบไฮบริดแบบเรียลไทม์หน้าจอกลางแบบสัมผัสความละเอียดสูงขนาด สิบสี่ นิ้ว ใช้ระบบ Smart Connectivity เวอร์ชันล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงฉลาดขึ้น สามารถควบคุมตั้งแต่การนำทางไปจนถึงการปรับแอร์ได้ โดยไม่ต้องเอื้อมมือ Toyota ไม่ได้แค่ทำให้ Fortuner Hybrid สะดวกสบายขึ้น แต่ยังทำให้ปลอดภัย และฉลาดขึ้นด้วยระบบ Toyota Safety Sense สี่ ศูนย์ ซึ่งรวมฟีเจอร์อย่าง Cruise Control แบบแปรผัน พร้อมหยุดและออกตัวได้เองระบบช่วยประคองรถ ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและกล้องรอบคันแบบ สาม ดี สำหรับจอดในที่แคบอีก ทั้งยังมีระบบเตือนผู้ขับเมื่อมีจักรยานหรือคนเดินเท้าอยู่ใกล้ขณะขับในเมืองทำให้ Fortuner Hybrid ไม่ใช่แค่ SUV เดินทางไกลแต่ยังเหมาะกับชีวิตในเมืองด้วย หัวใจไข